ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Roblox นะครับผม กับ map ที่ชื่อว่าคุณครู คุณครูแอนนี่ มั้ง และนี่ในกระดานเขียนว่าอะไรเนี่ยฉันจะไม่ใช้นิสัย อะไรไม่รู้ โอเค ก็ ในสิ่งที่เราควรทำเขาให้ ตามที่สองเทปก็กดตัวนี้ใช่ไหม เอ้ยน้ำมาแล้ว รีบใช้จังหวะนี้ในเวลาครูกำลังหนี ครูกำลังช็อตเออ รีบออกไปครับผมยังไม่ไม่มีใครมาเล่นกับเรามันเลยนะเนี่ย ไม่มีคนมาเล่นกับเราเลย เออคุณครูมา คุณครูมาแล้วไงครับผม คุณครูหุ่นยนต์มา เชี่ยน่ากลัวอยู่นะน่ากลัวอยู่วะ น่ากลัวอยู่ ถ้าจำไม่ผิดมา ทุกคน โอ้ย น่ากลัวสุดๆน่ากลัวสุดๆครับผม แม่งโคตรน่ากลัวเลยทุกคน มาผม น่าจะมาทางนี้อะมั้งเอ้ยไม่ใช่ อือหือแล้วคุณครูโคตรหลอนเลย เชี่ย หลอนมาก โอเคเราต้องรีบหนีครับผม มาทางนี้หรือเปล่า คุณครูติดตามตูดของพวกเราไม่หยุดเลยครับผม เนี่ยก็วนกลับมาที่เดิมอะเฮ้ยเนี่ยเพื่อน อ้าว เพื่อนไม่โดนคุณครูอะ ทำไมเพื่อนเราไม่โดนคุณครูตีตูดวะ เชี่ย ทุกคน อือหือ ขันที่สองแล้วนะ โอเคตามเพื่อนไปครับผม เพื่อนไปที่ไหนเราไปที่นั่น เพื่อนไปที่ไหนเราไปที่นั่นเราไปที่ไหนเราไปที่ไหนเออ ตามเพื่อนไปครับผม ชีวิตนี้เพื่อนทูคือทุกสิ่ง หรือเปล่า ไปไปไป ไปผมรีบวิ่ง น่าจะมาทางนี้อ่ะมั้ง โอ้ทุกคนติดกับอืม เพราะว่านะ เราควรที่จะ ไปที่ห้องอื่น นอกจาก จะเกิดตัวเหี้ยอะไร อือคุณครูมา ตอนนี้หลอนคุณครูไปหมดแล้วเนี่ย น่าจะเลี้ยวคันนี้อะ เลี้ยวก็น่าจะทางนี้ ทีนี้ก็น่าจะตรงไปมั้ง ทีนี้ก็น่าจะเลี้ยวทางนี้ผม น่าจะเป็นทางนี้ เห็นไหมทุกคนเรียนลูกศรแล้ว กระโดดเข้าไปในนี้ฮึบโอเคเข้าแล้วผม รอดจากคุณครูสักที เชียเมื่อกี้โคตรหลอนละ ตอนที่ครูจับเราอะ เชี่ยตาคุณครูเป็นอะไรวะ ทุกคนรู้ไหมครับผมกระโดดตรงนี้อ้าว ตกก่อน รีบเกินแล้วผม คนมันรีบเกิน ฮึบ โอเคฮึบ ฮึบโอเคไปผม เลเซอร์คุณครูเล่นเลเซอร์เลยอ่ะ นี่น่าจะเอามาจากธนาคารเลยนะ อือหือ เพราะคุณครูไม่น่าจะซื้อมา คุณครูน่าจะ ใช้ร่างหุ่นยนต์ของคุณครูเนี่ย ในการ หลอก ไม่ใช่ดิในการ ขโมยมาผม นี่ก็เอามาใช้กับโรงเรียน คุณครูนี่โคตรโหด โอเค เลเซอร์หนึ่งผ่านไปเลเซอร์สอง โหลดไป โอเค เดี๋ยวด่านนี้ผมเคยเห็นนะ ที่มันกระโดดไปแล้วก็โดดให้เร็วอ่ะงั้นตัวนี้มันจะผุ ไปผมโอ้ย โดนเสียบก่อน ไม่ไรไม่ไร ฮึบกระโดดโอเค ฮึบ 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 ฮึบโอ้ยเมื่อกี้เกือบกระโดดได้แล้วว่าทำไมเมื่อกี้มันไม่กระโดดวะ แต่ <coughs> เมื่อกี้ ไอครับผม โอ้ยขันคอว่ะ โอ้ยกูจะทนไม่ไหวแล้ว มา เอาจริงละ กูเอาจริงละกูเอาจริงละกูเอาจริงละกูเอาจริงแล้ว อย่าให้กูอย่าให้ผมเอาจริงขึ้นมา ไป โอ้ย หัวร้อนแล้วครับผมหัวร้อนละ แค่จะหัวร้อนละ แค่จะหัวร้อนละ หัวร้อนยิ่งขึ้นอีกพันเท่าครับผม โอ้ยมันก็มาขุดตอนนี้นะวะ ทำไมเพื่อนกู เออได้จิ๋วอะ โอเคผ่านแล้วครับผม กว่าจะผ่านได้ ทำไมผมเห็นเขาเล่นง่ายจังวะ เออหาย ไอ้กาเอ้ย มาผมผ่านไป เอ้ยเฉียดเมื่อกี้เฉียด อะอะไรอะ ผมว่าเดี๋ยวคุณครูก็มา มั้งคุณครูก็น่าจะอือคุณครูมาผม ครูเอนนี่มาแล้ว กระโดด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  ผมว่าการกระโดดมันช่วยทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะ ว่างั้น ไปลาก่อนนะคุณครู กระโดดแล้วเนี่ยฮึบอ้าวโดน ไปนานไหนตายทุกรอบครับผมผมเนี่ย ฮึบอ้าว ทำไมเมื่อกี้มันไม่กระโดดให้ผมวะ เดี๋ยวเทสการกระโดดก่อน ก็กระโดดได้ด้วยวะ วีเลย วีแล้วครับผม ทำไมตัวผมมันกดกระโดดตลอดเลย เอ้า เป็นอะไรวะ เฮ้ย มันเป็นอะไร ผมมันผมว่ามันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างแล้ว ไอ้ ทำไมมันกระโดดแบบเนี้ย กูร้องแล้วเนี่ย เอ้า อะไรวะ เอ้า กูไม่ได้จะซื้อ เออ เหี้ยกว่าจะกระโดดได้สัตว์ ต้องใช้คำด่าแล้ว ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆกูไม่ไหวจริงๆ <laughs> ทุกคนถ้าทุกคนมาเล่นด่านเนี้ยทุกคนจะหัวร้อนแน่ หัวร้อนหัวร้อนเหมือนพี่ พี่อะไรพี่เอ็กแมน พี่เอ็กแมนเล่นด่านเนี้ย แต่หลายรอบครับผม นะ หัวโคตรร้อนอะ หัวร้อนไม่ใช่หัวร้อนอะ อะไรอะหัวร้อนเพราะโมโหเนี่ย โอเคผมข้ามท่อไป แล้วเลิกบ่นเลื่อนหัวร้อนแล้วเหอะ เดี๋ยวฟันผมบ่นไปเรื่อยๆระหว่างทางครับผม แล้วก็โดนคุณครูไล่ล่าแล้วก็จับกินทันที เออผมไปดูมามันจะมีเป็ดตัว เป็ด เป็ดอยู่ครับผมเกมเนี้ย เป็ดปีศาจครับผม เป็ดหุ่นยนต์เออ เป็ดหุ่นยนต์ ฮึบฮึบโอเค ผมว่าตอนนี้มันต้องมีกับดักอ่ะ อ่าไม่มีนี่หว่า เก็บถัง แล้วยังไงอะ กระโดดแล้วเนี่ย เนี่ยผมเป็ดมันจะอยู่แถวนี้ ไหนวะ ไหนวะเป็ด มาแล้วผมเป็ด เป็ดน้อย ได้ยินเสียงเป็ดไหมครับผม ฮึบฮึบฮึบโอเค ดีนะกระโดดทัน เพราะตอนนี้มีกับดักได้มีกับดักกินด้วย ฮึบโอเค โอเค รอบนี้ไม่หัวร้อนครับผม ไม่หัวร้อนรอบนี้ โอเค อือหือคุณครูมึงจะขโมยเลเซอร์ที่ไหนมาวะ ฮึบโอ้ยไม่กี้เฉียดวะ ฮึบ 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 ฮึบโอเค โอ้ยังดีที่มันผ่านวะ ดีนะไม่ตายอ่ะ ฮึบโอเค ฮึบกระโดดไปเผื่อครับผมเผื่ออืมเผื่อมันจะโดนแบบนี้ครับผม มาค่อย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  ค่อยค่อยๆครับผมค่อยค่อย ค่อยค่อยๆ กระโดดไป ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย คาร์ดอะไรเนี่ย ใช่ในห้องนี้มันก็จะมีหุ่นที่คอยจะหลอกเราด้วยครับผม อือหือ ศิลปะของครูโคตรน่ากลัวทุกคน อืมโคตรน่ากลัวเลย อืมอย่าให้หุ่นพวกนี้มันจับเราได้นะ ถ้าจับเรามันหลอกหลอนเลยอ่ะ ผมเคยเห็นพี่แป้ง พี่แป้งเซวิง เล่นแล้ว พี่แป้งเดินหลอกพี่แป้งกรี๊ดเลย ลองไปดูกันได้ครับผม อืม โอเคกระโดดได้ครับผม นี่อะไรอะ ฮึบ อ๋อประตู โอเคมันก็จะมี ไอ้นั่นด้วยหุ่น หุ่นที่แบบ มันถืออะไรเต็มมือเลยอะ คาเฟ่นี่ห้องนี้ไง มาผม พร้อมจะเจอกับหุ่นตัวนั้นแหละ มาแล้วผมหุ่น อืมได้ยินเสียงไหมครับผม เสียงแห่งความน่า สะเอียด โคตรน่ากลัว น่ากลัวแต่แต่ผมว่าคุณครูน่ากลัวกว่า เอาจริงคุณครูน่ากลัวกว่าครับผม ฮึบฮึบ เราควรที่จะล่อหุ่นมาทางนี้ก่อนใช่ไหม แล้วก็กระโดดตรงนี้ผม โดดไปผม ฮึบ โอ้ย โอ้แต่ยังไม่น่ากลัวเท่าคุณครูครับผมคุณครูน่ากลัวกว่าผมว่า เพราะว่าคุณครูน่ากลัวกว่า โดนหลอกไปครับผม ไม่ค่อยน่ากลัวนะ แต่ผมว่าทุกคนน่าจะน่ากลัว เพราะหุ่นตัวเนี้ยพี่แป้นเดินโดนจับใช่ไหมพี่แป้นกลัวไว้แต่ผมไม่กลัว งง ฮึบฮึบฮึบ หุ่นมา ฮึบกระโดดกระโดดกระโดด อย่าหยุดวิ่งอย่าหยุดวิ่ง เร็วเร็ว ถึงละ ถึงแล้วผม โอเคกูต้องลองตายสองรอบเพื่อที่จะมาถึงตัวนี้นะ ว่ายน้ำหรือเปล่า จริงด้วยว่ายน้ำ มาผม เราจะว่ายน้ำไปสู่ปะการัง และเราก็จะไปโผล่ที่สระ มั้ง กระโดด ว่ายน้ำไปครับผม เฮ้ย เฮ้ยทางไหนวะอ๋อตรงนี้ ทางเดิมหรือเปล่าเนี่ย งงอยู่มันงง มันงงอยู่ ด้วยกลับมาทางเดิม เดี๋ยวขอกลับไปอีกทางก่อนครับผม ได้ยินผมเสียงผมไหม ได้ยินเสียงผมไหมทุกคน ถ้าได้ยินก็คอมเมนต์มาผม ไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์ช่องผมเลย เป็นเพราะอะไรอะ อาจจะเป็นไปได้ อืมขั้นต่อไปนั้นเราจะต้องเปิดประตูตรงนี้ ฝั่งนู้น เปิดฝั่งนี้หรือเปล่า เอ้ย เปิดฝั่งนี้ โอเค เฮ้ย ทันออกมาแล้วผม ถ้าจำไม่ผิดนะ คุณครูก็ว่าจะมาไล่ล่าเราครับผม คุณครูมา เป็ดมาครับผม เป็ดมา เป็ดมาแล้วไง เป็ดมา คุณครูมาแล้วไง คุณครูว่าไง เต็บเป็ดมาแล้วไง รีบหนีขึ้นรถครับผม ครับผม ตามผมไม่ได้หรอก ไปก่อนนะครับคุณครู กับเชฟที่รักแล้วก็เป็ดน้อย ไปก่อนแล้ว อ่านสักทีครับผม เฮ้ย โคตรน่ากลัวเลย ก็ ลาก่อนพวกบ้า ขอให้ตำรวจมาจับพวกแก เพราะว่าเด็กๆที่อยู่ใน อ้าว อะไรวะ บั๊ก บั๊กเฉย บั๊กเฉยครับผม ไม่เป็นไรครับผม เราวิ่งไปเองก็ได้ วิ่งไป ถึงตอนนี้แล้วผม ได้เราผ่านด่านนั้นแล้วครับผม เย้ ผ่านสักที ก็ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับผม ก็ขอขอบคุณที่ดูคลิปนี้ครับผม แล้วบางคนอาจจะไม่ดู ก็ฝากกดติดตาม ฝากกด กระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่างๆของผมครับผม กดไลค์ด้วยครับผม และที่สำคัญกดติดตามกดติดตามด้วยครับผม ตอนนี้มีคนติดตามช่องผมแค่ห้าคนเอง อนาถมากครับผม ช่วยถล่มไลค์ ถล่ม ถล่มการติดตามด้วยครับผม ขอบคุณครับ